สีเหลือง นี่ก็คือกระจกประตูอยู่ด้านบน นี่ก็ประตูด้านล่าง ประตูด้านบน นี่ก็คือระเบียง นี่ก็คือระเบียงเหมือนกัน อันเดี๋ยวนี่ก็คือที่ห้อยต้นไม้ นี่ก็คือหญ้า เอาไว้ให้ผีตัวเล็กดื้อแอบ หน้าต่าง เดี๋ยวก็มีนี่ด้วย นี่คือถัง
ถังอะไรใครครับ
น้ำยาของถังอาบน้ำ นี่ก็คือแอปเปิลสีม่วง นี่ก็คือผีเสื้อ
ไหนครับผีเสื้ออยู่ไหน โอ้เล็กๆเนี่ยเหรอ
นี่เดี๋ยวนี่ก็คือตารางเกาะอยู่
อือหือ
นี่ก็คือดอกไม้ ไม่ใช่กระถางต้นไม้
เหรอ
มีสลามตัวเล็กกำลังยกกระถางต้นไม้ไปให้เพื่อนอ
อ๋ออ๋อเขาช่วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ยู่ด้านบนเพื่อน ใช่ นี่ก็คือสลามอยู่นอกประตูแม่มันเหมือนบ้านของสลามเลยนะ
ครับ
แม่พูดผิดหรือเปล่า แม่นั่นคือสลาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเหมือนสลามอ่ะ
อ๋อมันเหมือนสลามแต่ที่จริงมันคือ
ผีน้อย
ไม่บ้านของอะไร speak English สิ
เกิดอันนี้ก็เป็นที่กั้น